มีอะไรบ้างที่เราจะใช้กลั่นได้ทุกอย่างไหม
นี่ครับ เป็นขยะทุกอย่างครับ
ครับ อันนี้คือขยะที่เราจะเอามาอบให้เป็นน้ำมันใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับเป็นขยะทุกอย่างได้หมดนะครับตามครัวเรือนตามเนี่ยที่วัดเนี่ยครับเป็นขยะทุกอย่างเลยครับเนี่ย
ครับ
เป็นน้ำมันหมดเลยนะครับตัวนี้
เป็นน้ำมันหมดเลย
ใช่ครับ
เราจะมาดูน้ำมันเนาะ
ใช่
ว่าไหลออกมาแล้วสวยและใสได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวพี่ตีชวนเปิดให้ดูนะครับ
ครับผม นี่ครับ
อันนี้คือที่เรากลั่นอยู่ตอนนี้เนาะ
ครับผมตัวนี้เรากลั่นเบนซินครับ
ก็คือ ออกมาอย่างนี้เลยเนาะ
แบบนี้ครับใส่แล้วสวยแบบนี้เลยครับ
ก็คือแบบว่าตัวนี้คือเราเอาไปใช้งานได้เลยไหมครับ
ใช้งานได้เลยครับ
ครับ
เดี๋ยวเราจะรีวิวใส่รถเก๋งให้ดูเลยครับ น้ำมันของเราครับว่าใช้งานได้จริงครับ
ครับสวัสดีครับอยู่กับผมบ่าวพงเพื่อนเกษตรครับวันนี้ผมพาทุกท่านนะครับ มาอยู่ที่ศูนย์เรียนรู้นะครับ การนำพลาสติกมาเป็นน้ำมันนะครับกลั่นให้เป็นน้ำมันนะครับ อยู่ที่อำเภอเมืองนครปฐมนะครับ เดี๋ยวยังไงเราไปทำความรู้จักกับพี่ตีช่างตีที่ทำเครื่องตัวนี้ สวัสดีพี่ตีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมเดี๋ยวแนะนำตัวหน่อยครับ
ผมช่างตีนครปฐมครับ
ครับผม เป็นใครยังไงแนะนำตัวหน่อยครับ
ผมเป็นช่างที่ผลิตเครื่องและคิดค้นไอ้เครื่องกลั่นน้ำมันตัวนี้ขึ้นมาครับ
เป็นความรู้เป็นไอเดียของเราเลย
ใช่ครับเราจบช่างมาด้วยครับ
ครับผมเดี๋ยวเราจะมาดู วิธีการนะครับ
วิธีการ
หลักการทำงานของเครื่องตัวนี้ครับพี่ตีเชิญครับแนะนำเครื่องตัวนี้คือเราเริ่มจากต้มตัวนี้ใช่ไหมถังตัวนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม ครับผม ใช่ถังนี้ครับเราเอาขยะพลาสติกที่เนี่ยเราใส่ไปในถังครับ
ครับผมใส่ขยะลงไปตรงนี้
ใช่
ตัวนี้ใส่ได้กี่ลิตรครับ
ใส่ได้50 โลครับ
50 กิโล
ครับผม
เราต้มโดยใช้ไฟ
ใช้ไฟ
ครับผมมันจะมีน้ำมันออกมาได้ยังไงครับ
ใช่ก็ต้มเสร็จแล้วมันจะละลาย
ครับผม
เหมือนเราต้มน้ำ
ครับ
ละลายเสร็จจะไปเป็นน้ำเป็นน้ำมันครับ
ครับผมแล้ว
แล้วแรงดันจากน้ำจะเป็นไอขึ้นมาครับ
ครับแล้วยังไงต่อครับ
ผ่านระบบนี่ครับ
ระบบตัวนี้คืออะไรครับ
ระบบท่อส่งครับ คือท่ออินเตอร์ครับ
ท่ออินเตอร์
ครับ coolant ครับ
เพื่ออะไรครับ
เพื่อเอาไว้ดักนี่ครับดักไอเพราะความร้อนครับ
ครับครับผมครับแล้วผ่านมาตรงนี้ นะครับ ชุดนี้มันทำหน้าที่อะไรครับ
ชุดกันครับ
ชุดกัน
ข้างบนจะร้อนร้อนแล้วมาอยู่ข้างล่างจะเย็นครับน้ำมันเย็นครับ
ครับผมตัวนี้ก็จะมีชั้นอยู่
ใช่ครับชั้นกันครับ
ครับผมแล้วผ่านมาตรงนี้ น้ำมันจะไหลมาตรงนี้แล้วย้อนขึ้นมาใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับจะผ่านชุดกันข้างล่างนี่ครับ
ครับผม ครับผม
อีกทีนะครับ
พลาสติกที่เราใช้มัน มีอะไรบ้างที่เราจะใช้กลั่นได้ทุกอย่างไหม
นี่ครับ เป็นขยะทุกอย่างครับ
ครับ อันนี้คือขยะที่เราจะเอามาอบให้เป็นน้ำมันใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับเป็นขยะทุกอย่างได้หมดนะครับตามครัวเรือนตามเนี่ยที่วัดเนี่ยครับเป็นขยะทุกอย่างเลยครับเนี่ย
ครับ
เป็นน้ำมันหมดเลยนะครับตัวนี้
เป็นน้ำมันหมดเลย
ใช่ครับ
ครับ ตอนนี้คือก็จะมีคนถามว่าสองถังเนี่ยมันคล้ายกันแล้วทำไมฝั่งนี้ถึงเป็น ดีเซลทางนี้ถึงเป็นเบนซินครับ
เพราะเราคัดแยกครับตั้งแต่ต้นทางแล้ว
ต้นทางเราจะแยกจากต้นทางแล้ว
นี่ครับเราจะคัดแยกตัวนี้ครับไอ้ตัวไหนเป็นเบนซินหรือดีเซลเราจะบอกลูกค้าครับเรามีสูตรของเราครับ
ครับ เอา เราจะมีความรู้ตรงนี้ด้วย
ใช่ครับเรามีความรู้ครับ
ถ้าใครได้เครื่องตัวนี้ไปสามารถที่จะ
เราจะสอนหมดเลยครับ
โอ้
ตั้งแต่ต้นทางตั้งแต่การใส่เตาเลยครับ
ครับ เป็นประมาณนี้เลย
ใช่ครับ
นะครับผมก็คือสมมติว่าเราซื้อสั่งชุดเดียวเนี่ยก็คือสามารถกลั่นได้ทั้งเบนซินดีเซลไหมครับ
ใช่ทำได้ทั้งเบนซินและดีเซลแต่เราต้องแยกเชื้อแต่ต้นทางครับ
อ๋อต้นทางก่อน
ใช่เราแยกขยะเลยง่ายๆครับเป็นขยะเนี่ยที่เหลือใช้ครับ
ครับ สมมติว่าเรากลั่นดีเซลไปแล้ว รอบที่สองกลั่นเบนซินก็ได้
ได้ครับ
ครับผมก็คือเฉพาะชุดนี้ชุดเล็กตัวนี้ใช่ไหมครับ
ชุดเล็กครับชุดเล็กครับ
อ๋อเดี๋ยวเราจะมาดูน้ำมันเนาะ
ใช่
ว่าไหลออกมาแล้วสวยและใสได้ยังไงนะครับเดี๋ยวพี่ตีชวนเปิดให้ดูนะครับ
ครับผม นี่ครับ
อันนี้คือที่เรากลั่นอยู่ตอนนี้เนาะ
ครับผมตัวนี้เราการเบนซินครับ
ก็คือออก มาอย่างนี้เลยเนาะ
แบบนี้ครับใสและสวยแบบนี้เลยครับ
ก็คือแบบว่าตัวนี้คือเราเอาไปใช้งานได้เลยไหมครับ
ใช้งานได้เลยครับ
ครับ
เดี๋ยวเราจะรีวิวใส่รถเก๋งให้ดูเลยครับ น้ำมันของเราครับว่าใช้งานได้จริงครับ
ครับ ตัวนี้คือ มันจะไปมีผลกระทบกับเครื่องยนต์เราไหมครับถ้าเราใช้
ไม่มีครับเผาไหม้หมดเลยครับ
โอ้
เราทดลองการเผาไหม้แล้วครับ
ครับ ก็คือนี่ที่ออกมาสดๆร้อนๆเนาะแต่นี่คือจะเป็นเบนซินเนาะ
ใช่ ครับผมเบนซินครับ
ครับแล้วตัวนี้นะครับตัวนี้เป็น
ไอ้ตัวนี้เป็นดีเซลครับ
ดีเซล
ครับผม
ก็คือ ชุดนี้ก็คือสามารถกลั่นได้สองทางเลย
ใช่แถบนี้เป็นดีเซลแล้วก็แถบนี้เป็นเบนซินครับเราแยกระบบเลยครับ
ครับ โอ้แยกออกมาแล้วก็เพื่อจะ
ใช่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 ครับ
กลั่นได้ครั้งเดียวได้สอง ชนิดเลย
ใช่ครับทั้งเบนซินและดีเซลเลยครับ
ครับผมโอ้นี่คือว่าเป็นนวัตกรรมที่สามารถลดขยะให้กับ
โอ้ย
ชาวบ้านได้ด้วยเนาะ
ช่วยได้เยอะครับช่วยได้เยอะครับ
แล้วก็เราได้ยังได้น้ำมันเนี่ย
ครับผม
ไปใช้ในเรื่องของการเกษตรเครื่อง
ใช่ครับ
รถตัดหญ้าเครื่องตัดหญ้า
ทุกอย่างเกี่ยวกับการเกษตรครับเราเน้นการเกษตรเนี่ยครับ30
รถไถได้หมดเนาะ
ปี50 ปีครับไม่มีคำย่อยสลายครับแต่ถ้าเราเอามาทำเป็นน้ำมันเนี่ยครับ
ครับ ครับ
มันจะได้น้ำมันออกมาที่ใช้งานได้แล้วตอบโจทย์เราครับ
ครับ ครับผมนี่โอเคครับสำหรับ
ครับผม
คลิปนี้ขอบคุณพี่ตีมากๆครับผมครับครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ